ปกติเราก็จะเป็นแต่ไปหาเก็บขยะไปเก็บของชาวบ้านมาใช้ใช่ไหมคะ วันนี้มาเป็นผู้ให้บ้างนะคะ นี่พวกเราเป็นผู้ให้กันนะ เห็นไหมสาวๆของเต็มเลยนะคะ นี่ใช่ใช่แหละ
เราเอาของใช้มือสองนะคะ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรแบบนี้มาบริจาคนะคะ
สถานเขาไม่เคยมาเหมือนกันว่ะ เออ เออ นี่ของเยอะเลยนะ เราไปบอกเขาก่อน ร้านใหญ่มากเลยว่ะ ร้านใหญ่ <laughs> เอาของมาให้เขาแล้วก็มาซื้อต่อ
I have some stuff to donate.
Yes, what have you got there?
Mostly clothes.
Yeah, bring them through, darling. Are they good condition?
Okay. Yeah.
Yeah.
Thanks. ใช่เขาบอกให้เอาเข้าไปเลยนะคะ
ของบริจาคเราเขาก็จะขายแล้วก็เอาเงินไปช่วยคนทำบุญอีกทีหนึ่งค่ะ ทำดีนะ
เราได้มาเห็นที่เก็บของเขาด้วย
Thank you very much.
Thank you so much. Thank you.
Okay.
<laughs> Thank you. แล้วก็ต้องมาหาซื้อของต่อจากน้องฟานบอก
เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า นี่เราเยอะขนาดนี้เลยนะคะ ทำดีกันค่ะทุกคน
ทั้งหมดนี่เลยนะ